สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงฟรีคิกสุดสวยที่โรนัลโดเนี่ยเพิ่งยิงไปกับทีมอัลนาเซอร์ดีกว่านะ ก็เรียกได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาโรนัลโดก็กลับมาฮอตฟรีคิกใหญ่เลยนะครับ ทีมชาติก็ยิง ในสโมสรก็ยิงนะครับ แล้วก็สวยทั้ง 2 ประตูด้วย โดยในวันนี้เองเนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันถึงเทคนิคการยิงของโรนัลโดที่เรียกได้ว่าค่อนข้างพิเศษกว่านักเตะคนอื่นๆนะครับ เวลาเรายิงฟรีคิกส่วนใหญ่เนี่ยคนส่วนใหญ่อะมักจะยิงด้วยวิธีการปั่นโค้งถูกไหม curve ball เนี่ยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายยิ่งกว่าการยิงโดยใช้แรงตรงๆเข้าไป แล้วมันสามารถควบคุมทิศทางได้ดีกว่า พร้อมกับมีวิถีบอลที่สวยงามและทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยรับยากเพราะว่าบอลเนี่ยมันจะโค้งหนีมือผู้รักษาประตูไป แต่โรนัลโดเองเนี่ยนะครับบางทีก็มีการยิงลูก curve ball บ้างนะ แต่โดยรวมเนี่ยโรนัลโดอ่ะชื่อดังจากการยิงฟรีคิกเนี่ยด้วยการยิงแบบแรงๆถูกไหมยิงจนเป็น knuckle ball เลยนะยิงจนบอลส่ายเลยนะครับผมโรนัลโดเนี่ยจะมีเทคนิคการยิงเฉพาะตัวที่ทำให้เขาอ่ะเป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมากเลยนะครับเทคนิคพวกนี้เนี่ยเราเห็นตอนเขาอยู่แมนยูซะเยอะนะแล้วก็ตอนอยู่มาดริดแต่พอเริ่มมาอยู่ยูเว่แล้วก็กลับมาแมนยูรอบ2เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับแล้วก็ลูกฟรีคิกล่าสุดนี้เองเนี่ยแม้ว่าเราดูแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นแบบ knuckle ball แบบสมัยอยู่แมนยูเลยนะแต่ก็ดูเห็นกันชัดเจนแหละว่าเป็นลูกการยิงที่เน้นแรงนะครับผมคืออาจจะไม่ได้เห็นแบบบอลส่ายฟุบฟับฟุบฟับขนาดนั้นแต่เอาจริงๆคือมองดูก็รู้ว่าฟรีคิกระยะ 30 หลาที่ทะลุกำแพงมาอันนี้เนี่ยเน้นแรงสุดๆเลยถูกไหมคือไอแบบเน้นการโค้งเน้นการปั่นสวยๆเนี่ยไม่มีเลยอันนี้คือแบบเน้นแรงตุ้มมาเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยโกก็พุ่งมารับไม่ทันเพราะบอลมันแรงบอลมันเร็วมากๆแล้วบอลเนี่ยมันก็ตกกระทบด้วยนั่นเองเวลาบอลตกกระทบเนี่ยนะครับผมทำให้มันรับยากมากๆนะตรงนี้เองอ่ะเผื่อใครไม่รู้ไอ้พวกบอลกระเด้งพื้นเนี่ยตัวยากของผู้รักษาประตูเลยนะครับเพราะมันจะกะระยะไม่ถูกไอ้บอลตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหโรนัลโดนี่เขาคืนฟอร์มแล้วหรือเปล่านะแล้วมันมีเทคนิคอะไรน่าสนใจในการยิงในครั้งนี้ บอกกันเลยว่าการยิงลูกบอลลูกนี้เนี่ยนะครับผมโรนัลโดใช้เทคนิคการกระทืบบอลนะครับการกระทืบบอลเนี่ยไม่ได้กระทืบบอลตรงๆเพราะหากเราไปดูเนี่ยเฮ้ยโรนัลโดก็ไม่ได้เห็นได้จะกระทืบบอลเลยเนี่ยก็เห็นยิงบอลปกติเลย แต่กระทืบตรงนี้เองอ่ะมันคือเท้าซ้ายนะครับเทคนิคนี้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เทคนิคการยิง knuckle ball แต่ไอการยิงบอลพุ่งๆบอลแรงๆแบบนี้กระทืบเท้าก่อนอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับผมมันคือเทคนิคที่นักเตะระดับโลกหลายๆคนนะเขาใช้ในการยิงเหมือนกัน แต่ปกติส่วนใหญ่จะนิยมในการยิงจุดโทษ เพราะว่าเน้นแรงเน้นให้บอลพุ่งฟุบฟับฟุบฟับไปเลย ตรงนี้เองการกระทืบมันช่วยอะไรนะครับ เวลาเราก้าวเท้าซ้ายไปตั้งหลักเนี่ยเป็นเท้าหลัก ก่อนที่จะแบบเอาเท้าอีกอันหนึ่งเท้าขวาสวิงมาป้องถูกไหมเหยียบแรงๆไปที่พื้นข้างๆบอลเนี่ยนะครับจะเกิดแรงสั่นไหวทำให้บอลเนี่ยมันลอยขึ้นนิดนึง และตรงนี้เองอ่ะเมื่อเท้า ยิงโดนบอลน่ะเท้าจะ follow มาโดนบอลจังหวะพอดีบอลเนี่ยจะลอยอยู่หน่อยนึงนะครับอาจจะไม่ได้ลอยเยอะมากแต่จะลอยอยู่หน่อยนึงซึ่งการลอยอยู่หน่อยนึงเนี้ยช่วยให้วิถีของบอลน่ะมันพุ่งแรงเหมือนเวลาเรายิงวอลเล่มันไม่ได้เป็นบอลที่เริ่มมาจากพื้นเป๊ะๆไงมันกำลังกระเด้งมาปุ๊บแล้วก็เท้ามันฟับมาโดนพอดีเลยหากเราลองดูตรง replay เนี่ยตอนที่เท้าของโรนัลโด้กำลังจะสัมผัสบอลนะลองดูดิบอลมันจะลอยเหนือพื้นนิดนึงแล้วนะเพราะว่าตอนที่โรนัลโด้ย่ำเท้าซ้ายมาเนี่ยมันย่ำมาชิดบอลมากๆแล้วก็ย่ำมาแรงทำให้บอลเนี่ยมันเหมือนสั่นตึกมันนิดนึงแล้วมันก็ปึ๊บโดนพอดีเลยเทคนิคนี้เองเนี่ยแฮร์รี่เคนก็ใช้ในการยิงจุดโทษนะครับเป็นการยิงแบบเน้นแรงอ่ะยิงแบบโป้งทำให้ผู้รักษาประตูเข้าไม่ทันเพราะว่าบอลเนี่ยมันจะพุ่งเร็วมากๆเลยและนี่ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคลับนะครับผมที่โรนัลโด้เนี่ยใช้ในการยิงฟรีคิกในคราวนี้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็ได้ไปคุยกับนักบอลเพื่อนนักบอลนะที่เป็นนักบอลอาชีพแต่เป็นนักบอลไทยอ่ะเขาก็บอกว่าเทคนิคนี้มันมีอยู่จริงแต่แบบว่าน้อยคนที่จะทำเป็นนะครับผมคือมันต้องฝึกมาเยอะมากๆเลยตรงนี้เองก็ตามเขาพูดแล้วกันนะครับคือผมเองเนี่ยก็พูดตรงๆว่าเราก็เตะบอลเพื่อความสนุกอ่ะเราก็ทำแบบนี้ไม่ได้หรอกนะโอ้โหมัน advance เกินนะลูก knuckleball เองผมยังเตะไม่ได้เลยนะครับผมแบบว่าลองยิงแล้วมันต้องมีกล้ามขาต้องมีแรงเยอะมากถูกไหมถึงบอลมันจะส่ายเนี่ยผมลองยิงยังไงแม่งก็ไม่ส่ายสักทีนะครับก็เป็นว่าก็อาจจะเป็นหนึ่งในเทคนิคชั้นสูงของการเล่นฟุตบอลละกันนะของแบบที่นักฟุตบอลระดับอาชีพเขาใช้กันนะครับผมใครเคยลองทำหรือใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเทคนิคอะไรแบบนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ